สีสันโซเชียลนะครับคุณผู้ชมเบรกนี้นี่ถึงกับต้องถอดแว่นเลย
<chuckles>
<laughs> ไม่เชื่อสายตาตัวเอง
เหรอคะ
คือเรากำลังจะนำเสนอคลิปของน้องสุนัขตัวหนึ่ง
ค่ะ
น้องชื่อว่ามงคล
อ่ะชื่อดีค่ะ
มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ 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 ไปนั่นเลย ไปไกลมากละ
เขาบอกว่ามงคลเนี่ยเป็นสาว fierce
ค่ะ
ใครๆเห็นมงคลแล้วรู้สึกว่าแบบอิจฉา
เอาแล้วมงคลเป็นผู้หญิงเหรอคะ
เป็นผู้หญิง
อ๋อเป็นชื่อมงคล <chuckles>
อิจฉาอะไรบ้างอิจฉาการแต่งหน้าของน้อง
อืม
และมิวจะอิจฉาเป็นพิเศษในเรื่องของขนตาน้อง
เอาเหรอ
คุณจะแบบเอ้ยอยากมีขนตาแบบนี้
อืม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 
ลองดูไหม
ลองดูค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอตัดกลับมาคุณทำขนตาแบบนี้
ค่ะ
เอาตามนี้นะ
ได้ค่ะ
ไปพบกับมงคลครับ
เตือนได้แล้วคนใช้คือโซเดียวฉันเช้าไป
ยังไงดีอะคุณผู้ชม เราจะยังไงกับมงคลเขาดีอะมิว
ไม่ใช่ AI ใช่ปะคะ
ไม่ใช่สิ ของจริงสิ
เดี๋ยวนี้มีอะไรแบบนี้ต้องสงสัยไว้ก่อน
คืออึ้งสุดอะคือไอ้ตรงที่เหมือนสักแขนอะ อันนี้คือเป็นคอนเทนต์ใช่ไหมไม่ได้สักจริงใช่ไหม
ไม่น่าจะสักจริงอย่างนั้นมันทารุณกรรมสัตว์ <chuckles>
จริง แต่ดูถ้าไม่พูดถึงเรื่องสักนะดูดิใส่วงใส่วิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนน่าจะเป็นปากกาเมจิกเปล่า แล้วมาวาดไหม
หรือเป็นสติกเกอร์มาแปะเหมือนเฮนน่า
เพราะถ้าเป็นสักจริงนี่จะไม่ฮาแล้วนะ
ใช่
<laughs> สงสารน้องอะสิ
เป็นปากกาเมจิกก็สงสารอยู่ดี
จริงทำไมต้องโดนขนาดนี้เนาะ
ค่ะแต่เอ็นดูตรงที่น้องยอมให้ทำนี่แหละค่ะ
คุณใช้คำว่าน้องยอมเหรอฮะคุณดูหน้าเขาดีๆคุณดูหน้าเขาดีๆนี่คือหน้าของคนที่ยอมใช่ไหมขอภาพกลับไปที่ไม่ได้อยู่บนเรือหน่อยไอตอนที่จะโดนสักโดนอะไรอย่างเงี้ยดูหน้าสิ นี่นะนี่คือสีหน้ายอมเหรอจ๊ะ
ก็คงจะแบบอนุชอยากทำอะไรก็ทำ
เดี๋ยวพ่อแม่ก็โตแล้วอย่างเงี้ยเหรอไปให้สุดนะ
อืม ใช่ สงสารแต่ขนตาก็สวยจริงๆนะคะ
เห็นไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่มิวไม่มีรายการเลยนะ
อิจฉาเลยไหม เอาจริงป่ะมิว
จะติดขนตาแบบนี้เนาะ ถ้ามิวติดพี่ก๊อฟต้องติดด้วยกัน <laughs>
<laughs>
หรือพี่ก๊อฟก็ห้ามขำมิ้วหรือมิ้วจะติดอย่างเงี้ยได้
เหรอ อ่ะได้พรุ่งนี้มิ้วมาไหม เอาทีมงานไปเตรียมมาเลยพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้พี่มิ้วมาเหรอ ง <laughs> งตัวเองเอ๊ะพรุ่งนี้ดิฉันมาเหรอ
มาลืน
ไม่มา
วันไหนมิ้วมา เอามาด้วย พรุ่งนี้ใครชมพู่
น้องฝน
พรุ่งนี้ให้ฝนติดก่อน
อย่าแกล้งน้องฝนของฉัน
อ้าว
<laughs> น้องฝนผู้เรียบร้อย
ปกป้องกันนะดูคลิปเมื่อกี้คนดูไป 4.3 ล้านวิวอ่ะ ดูเยอะมากเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชวนเรียนอันนี้กันหน่อยเรื่องของการพูด
ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะการสื่อสารที่ดีอะค่ะคุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่พูดคล่องแต่ต้องรู้ขอบเขตด้วยคนทำงานสายพูดสาย
ครับ
present สาย content งานขายโดยเฉพาะพูดเรื่องสินค้าสุขภาพหรือที่เกี่ยวกับผู้บริโภคประโยคไหนพูดได้ประโยคไหนเสี่ยงพูดแล้วกระทบใครหรือผิดกติกาไหมใครที่อยากพูดสื่อสารให้โปรขึ้นมั่นใจบุคลิกดูน่าเชื่อถือมาลอง
อืม
upskill กันได้นะคะในคอร์สพูดให้ได้ขายให้โดนใจปลอดภัยตามกฎหมายอย.
ครับ
จัดเต็มเลยค่ะ2วัน 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะคะวันแรกค่ะจะเป็นการปูทักษะการพูดให้เป็นระบบมากขึ้นตั้งแต่เทคนิคการพูดการเรียบเรียงคำการเล่าเรื่องให้คนฟังเข้าใจง่ายรวมถึงการวางตัวและวิธีสื่อสารต่อสาธารณะให้ดูโปรขึ้นแบบเห็นความต่างนะคะ
ครับ
ส่วนวันที่2ค่ะจะเข้มข้นขึ้นไปอีกด้วยความรู้ด้านการโฆษณาสินค้าสุขภาพได้ลองฝึกพูดขาย present จริงพร้อมคำแนะนำจากวิทยากร MCOT Academy และอย.ใครอยากพูดให้ปังขึ้นรีวิวสินค้าแบบปลอดภัยไม่เผลอไม่พลาดต้องลองมาเรียนนะคะสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะทักมาเลยค่ะ Facebook MCOT Academy Line @MCOT Academy ค่ะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ 087-762-2299 ค่ะ
อ้าวสมัครมากันนะฮะมีประโยชน์จริงๆ
ค่ะ
เรื่องนี้มันสำคัญมากมันเกี่ยวกับบุคลิกภาพ
ใช่ค่ะ
ครับเวลาหมดแล้วนะฮะขอบคุณเสื้อผ้าจาก
ค่ะ
S Studio นะครับ
ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ